สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annabell ฟอร์ด นะคะ วันนี้น้องแอนจะพามาชมเจ้ารถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวอีกแล้วค่ะ นี่เลยด้านหลังนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน้องแอนมาธีมไหนคะธีมสีดำนั่นเองนะ รถก็สีดำน้องแอนก็ใส่ชุดสีดำค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ Black Edition น้องแอนตั้งชื่อให้เลยนะ ว่าเขาดำทั้งคันเลยยกเว้นตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นไฟ mini light สีส้ม จริงๆ ตรงนี้ค่ะเราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือสีขาว เอาเป็นสีเดียวกับ daytime ตรงนี้นะแคมตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าพี่เขาอยากได้ให้มันตัดกับตัวรถเพราะดำทั้งคันแล้ว ก็เดี๋ยวคันนี้นะคะ แอนจะให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวน้องแอนขออนุญาตดับรถก่อนนะพอดีว่าอยากสตาร์ทให้ดูหล่อๆให้ชมค่ะ แต่งหล่อหลายคันมากๆเลยค่ะ ตอนนี้รถนะคะที่กำลังมองหากันอยู่ก็ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนี่ยเดือนหนึ่งนะคะ ออกเป็น สี่สิบห้าสิบ คันก็ว่าได้ค่ะ แต่แต่งหล่อแบบนี้จัดเต็มแบบนี้หลายคันมากเลยค่ะ ไม่มีนะที่จะแบบไม่แต่งเลยก็น้อยน้อยมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ชุดแต่งก็เปลี่ยนล้อเป็นแม็กนะคะ ก็แบบนี้ก็หล่อแล้วค่ะ แต่อันนี้เขาแต่งเต็มมากๆ ไม่ได้โหลดไม่ได้สุลต่านนะคะ แต่ว่าก็เปลี่ยนล้อเป็นแม็กเป็นเบรกนะคะ ใส่โช้คเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแอนให้ดูหน้าตาของน้องก่อนเลย เนี่ยหน้าตาของน้องอะค่ะ ตรงนี้เลยอักษรอะคริลิกนะคะ หลายๆคลิปแอนจะอักษรอะคริลิกมันเล็กเนาะ แต่อันนี้เขาอยากได้ใหญ่ๆสะใจเลยค่ะ คันนี้ก็เป็น Everest เลย ลืมแจ้งว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร คันนี้นะรุ่น Titanium นะคะ ราคาค่าตัวน้อง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นรุ่นตัวท็อปเลย ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะ อยากจะได้เป็นตัว สี่คูณสี่ มีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Titanium หรือจะเป็น Wildtrak ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบมากๆเลยค่ะ ดูชุดแต่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ ที่แอนบอกไปว่าไฟ mini light ไฟสิวตรงนี้เห็นไหมคะว่าเขาเอาเป็นสีส้ม ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนอยากได้สีอื่นก็สามารถแจ้งได้เลยนะ มีสีส้มกับสีขาว แล้วก็ตรงนี้เลยกระจังหน้ากระจังหน้าเป็น F O R D ตัวนี้ค่ะเราสามารถ wrap สีได้นะ ว่าเราจะเอาเป็นสีอะไรแต่ว่าส่วนมากก็จะเอาเป็นแบบคุมโทนเลยสีดำจริงๆจะสีแดงสีส้มสีเขียวก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกได้เช่นกัน แต่อันนี้เขาเอาเป็นแบบดำเงากระจังหน้าเขาก็ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีการยกหรือว่าดัดแปลงไปที่อื่นเลยนะคะ แล้วก็ด้านถัดไปนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูกล่องเรดาร์กล่องเรดาร์ตรงนี้เวลาถ้าสมมติว่าแอนใช้ Adaptive Cruise Control นี่เลยกล่องเรดาร์ตัวนี้เขาจะเอาไว้สำหรับรักษาระยะห่างให้ แล้วก็เบรกเองขับตามคันหน้าเองถึงจุดหยุดนิ่งนะ Stop and Go นั่นเองนะคะ เพราะว่าระบบตัวนี้นะคะของรุ่น Titanium นะของเขาจะมีเป็นระบบถอยจอดเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้ของเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด หก จุด ก็ด้านหน้า สี่ จุดนะก็ด้านข้างอีก สอง จุดเลยค่ะ ชุดแต่งของเขานะคะนี่แอนจะให้ดูชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่ง วาย นะคะ เราสามารถเลือกได้เช่นกันว่าจะเอาเป็นชุดแต่ง Y Victor หรือ เอ เค ซี Wazuma เราเลือกได้หมดเลยแอนจะให้ดูตรงเซ็นเซอร์เขาว่าเซ็นเซอร์เขาอะค่ะไม่ได้มีการเจาะไปกับตัว body ของรถหรือเจาะไปตัวกับของตัวชุดแต่งของเรานะเพราะว่าชุดแต่งของเราอะค่ะมีเป็นตรงรุ่นเลยไม่ใช่ว่าเขามาดัดแปลงหรือมาเจาะไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆเลยค่ะแค่ตัวนี้ค่ะชุดแต่งของเขาก็เป็นชุดแต่งตรงรุ่นใช่ไหมคะเขาก็ใส่ครอบเข้าไปเลยทำให้เวลาแต่งนะคะหล่อแล้วก็ไม่ได้มีการเจาะไปกับตัว body ของรถด้วยนะจะบอกเลยว่า body ของเรานะคะไม่ได้มีการเจาะเพราะแอนเองก็ไม่ค่อยอยากให้ยุ่งกับ body ของรถใจเขาใจเรารถก็สองล้านกว่าแล้วค่ะแค่แต่งแค่นี้ครอบเข้าไปก็ดูถือว่าโอเคแล้วค่ะแล้วก็ด้านถัดไปนะคะแอนจะให้ดูตรงนี้เลยค่ะไฟหน้านะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้า biometric นะคะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ ไฟหน้าตรงนี้นะคะเขาทำงานควบคู่กับกล้อง เอ แดช ที่อยู่ด้านบนตรงนู้นเลยตรงหน้ากระจกตรงนี้ค่ะไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะคะเพราะว่ามันตอนกลางคืนแล้ว แอนก็ตัวไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่คือตัวนี้ค่ะเขาทำงานก็นี่เลยลูกแก้วทั้งหมดสามดวงเห็นไหมคะ เนี่ยสามดวงนี้ค่ะเขาทำงานควบคู่กับกล้องตัวนั้นเลยนะคะก็ดวงบนนะคะเป็นไฟสูงส่วนดวงนี้ค่ะเป็นไฟต่ำคือไฟปกตินี่แหละค่ะแล้วก็ดวงนี้ ดวงเล็กๆตรงนี้ค่ะเป็นไฟหมุนตามองศาล้อเลี้ยวของรถนั่นเองเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเวลาท่านเราเลี้ยวมาใช่ไหมคะนี่เลย เขาจะสาดแสงออกมาไกลมากๆเวลาเราขึ้นเขาเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยเห็นหรือบางทีเราเข้าป่าหรือตั้งแคมป์แล้วก็ตามนะคะเวลาเราเลี้ยวอะค่ะเลี้ยวมาทางขวาหรือทางซ้ายไฟตรงนี้เขาจะติดนะคะแต่พอเวลาล้อตรงปุ๊บ เขาจะเริ่มไม่ติดละเขาจะเริ่มหายไปเลยทำให้วิสัยทัศน์ด้านข้างอะค่ะฝั่งนี้ จะ ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะเห็นเลยนะคะไม่ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเขาจะเห็นมาทางด้านนี้เลยสาดออกมาไกลมากๆและแอนบอกตรงเลยว่าถ้าสมมติไฟเวลาถ้าไปในที่มืดๆมากๆเลยแอนบอกตรงว่าคือสว่างนะเพราะว่าเนี่ยสองดวงนี้เขาก็เป็นลูกแก้วอยู่แล้วนะคะไฟ cut off คือเขาสว่างจริงๆแล้วก็คือมองวิสัยทัศน์ด้านหน้าเนี่ยเห็นชัดจริงๆค่ะแอนบอกตรงเลยว่าเดินทางกลางคืนไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะมองไม่เห็นหรือว่ามองไม่ชัดเพราะว่าแอนสายตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เดี๋ยวด้านถัดไปดีกว่าค่ะแอนจะให้ดูตรงนี้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะมองไม่เห็นอีกฝนตกเอยหรือว่าขึ้นเขาแล้วมีหมอกนะ เราใช้ไฟตัดหมอกตัวนี้เราเปิดไฟตัดหมอกตัวนี้ได้เลยนะคะแต่จริงๆเขาเปิดให้โดยอัตโนมัติด้วยเช่นกันค่ะหรือว่าจะตรงนี้ให้เขาเปิดให้นะคะถ้าเกิดฝนตกจริงๆเขาก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติแล้วก็ไฟเขาอะของเขาอะอัจฉริยะจริงๆคือด้านหน้านะคะถ้ามีมอไซค์อยู่เนี่ยเปิดไฟสูงอยู่นะคะเขาจะเสกออกให้เลยนะคะเพราะว่าไฟมันจะได้ไม่แยงตาผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวด้านถัดไปแอนจะให้ดูห้องเครื่องดีกว่าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องก่อนนะคะ หน้าตาห้องเครื่องอะค่ะก็จะคล้ายๆกันแล้วก็ ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหลายๆคลิปแอนก็เปิดให้ดู หลายๆคลิปมาแล้วนะคะเพราะส่วนใหญ่นะคะจะรีวิวก็ Everest ซะส่วนใหญ่ อ่ะภายในห้องเครื่องนะคะก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่แตกต่างกันเลยไหมคะไม่แตกต่างเลยค่ะเพราะว่าเป็นรุ่นเดียว Everest รุ่นเดียวที่แอนรีวิวมาเยอะซะส่วนใหญ่เลยค่ะเพราะว่ากำลังที่มองหาแล้วก็นิยมมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะเป็น เครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ เนาะเป็น bi-turbo เกียร์ e-shifter สิบ speed แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะคะแต่ไอตรงที่แอนจับอยู่เนี่ย มันจริงๆอะเมื่อกี้แอนสตาร์ทรถตอนเปิดคลิปมาแล้วใช่ไหมคะเนี่ยแอนจับอยู่มันไม่ร้อนจริงๆตัวนี้ค่ะเขาเป็นตัวซับโฟมเก็บซับความร้อนนะคะดูดซับความร้อนแล้วก็เวลาตัวที่ว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ใช่ไหมคะเรานั่งห้องผู้โดยสารข้างในอะค่ะไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาเก็บซับเสียงได้ดีเลยแล้วก็ห้องผู้โดยสารเราอะเก็บเสียงได้ดีมากๆคันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่า นิดนึงคือถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะจอดแล้วไม่ค่อยได้สตาร์ทเครื่องจอดไว้นานๆนะคะเอาไว้แบบเวลานานๆทีออกทีอย่างเงี้ยค่ะรบกวนดูนิดนึงนะด้านถัดมาตรงนี้นะคะเป็น bi-turbo เป็นเทอร์โบสองลูกทำงานรอบต่ำและรอบสูงนั่นเองนะก็ด้านถัดไปเดี๋ยวแอนให้ดูตรงนี้เบรกไฟฟ้านะคะเป็นเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster หรือเบรกไฟฟ้าแอนเรียกยาวมากแต่จริงๆเบรกเบรกเบรกไฟฟ้าง่ายดีค่ะก็ตัวนี้ค่ะเป็นเบรกแบบ กระชับนิดนึงหลายคลิปที่แอนพูดก็เบรกแบบ smooth นั่นเองค่ะอย่างตัวนี้เป็นเบรกแบบ smooth ไม่ทำให้หัวทิ่มก็ผู้โดยสารนะคะถ้าเกิดสมมตินั่งอยู่ด้านในตอนหลังตอนสองตอนสามก็ไม่ทำให้หัวมาชนเบาะได้เลยก็ถ้าเกิดว่ามีใครตัดหน้ารถตัดหน้านะคะเราเบรกไปแรงๆก็ไม่ทำให้หัวทิ่มด้วยนะส่วนด้านถัดไปตรงนี้นะคะก็จะมีน้ำมันเบรกนะคะน้ำน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็ของเหลวนะคะตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ช่องการปัดน้ำฝนตัวนี้ตัวกรองอันนี้ช่องลม ตัวนี้ อันนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ค่ะตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อนควบคุมการทำงานโดยรีเลย์เนี่ยเขาไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้แล้วนะการทำงานของเขาก็ทำงานได้เต็มที่เลยเครื่องยนต์ก็ทำงานของเขาสองร้อยสิบแรงม้าเขาก็ทำเต็มที่ของเขาเลยค่ะแต่ว่าตัวนี้ค่ะเขาจะดับที่หลังเครื่องยนต์เวลาเราเดินทางไกลๆใช่ไหมคะอย่างลงใต้สมมุติแอนลงใต้แอนลงใต้เนี่ยบางทีอะค่ะแอนนั่งไปนานๆแล้วแวะพักขับไปประมาณห้าร้อยโลละ ทีนี้ค่ะเครื่องอ่ะมันร้อนร้อนมากๆอยู่ในอุณหภูมิที่สูงแล้วตัวนี้ค่ะเขาจะทำงานโดยการระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์ให้อยู่ในอุณหภูมิปกติใช่ไหมคะเขาก็จะไม่หยุดทำงานจนกว่าเครื่องยนต์นะคะเขาจะระบายความร้อนให้อยู่ในอุณหภูมิปกติจะได้ยินเสียงเครื่องเครื่องตัวพัดลมของเขาอยู่แล้วนะด้านถัดไปนะคะแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบต เอ จี เอ็ม หรือ โฟโมโคขนาด แปดร้อย ซี ซี เอ หรือ แปดสิบ แอมป์นั่นเอง ตัวแบตนะของเขาจะมีตัวเจลอะค่ะ มันกันมีโคลงกิจที่อยู่ด้านในนะคะ เขาจะกันไม่ให้ตัวเจลอะไปกระเด็นโดนห้องเครื่อง ก็คือส่วนอื่นๆของภายในห้องเครื่องนั่นเอง ต่อไปไดชาร์จค่ะ ตัวนี้ขนาดที่ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ใหญ่กว่ารถบ้านทั่วไปเลยค่ะ แอนบอกตรงๆว่าหลายคลิปมากที่แอนก็บอกว่าใหญ่กว่ารถบ้านทั่วไปก็ใหญ่กว่าจริงๆนั่นแหละ <laughs> ค่ะ ส่วนด้านถัดไปนะคะท่อแอร์ อันนี้ก็หนึ่งในดวงใจเช่นกันเลยค่ะ อันนี้เพิ่งสตาร์ทรถนี่ รู้สึกว่ามีน้ำไอเกาะอยู่เลยค่ะ เพราะว่าโซนนี้ของเขาโซนเย็น ส่วนด้านนี้เขาจะเป็นโซนร้อนเขาแบ่งมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็หน้าตาของเขาเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันไม่มีสายพานมูเล่เหมือนเมื่อก่อนละ ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะแบ่งโซนออกให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เหมาะกับการ service ต่างๆของช่างนะคะ ง่ายต่อการ service เลยค่ะ หรือทำความสะอาดก็ง่ายด้วย เดี๋ยวด้านถัดไปนะคะ แอนจะให้ดูด้านข้างของตัวรถดีกว่าเนาะ ภายในห้องเครื่องก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มาด้านถัดไปดีกว่าค่ะ ตัวล้อดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเขาเปลี่ยนล้อมาแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนแบบจัดเต็มมากๆ ยาง เอ ที นะคะ เนี่ยพี่ๆท่านไหนบางท่านก็อยากรู้ว่ายาง เอ ที หน้าตาเป็นไง มักจะเปลี่ยนเป็น อาร์ ที กันซะส่วนใหญ่ตอนนี้ ก็ตัวนี้ค่ะเป็นยางโตโยเป็นตัว เอ ที ดอกยางจะไม่หนาเท่าตัว อาร์ ที ต่างกันนิดนึงค่ะ แต่ความหล่อก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนอยากได้นิ่มเงียบนะคะ ก็มาในแนว เอ ที ได้เลย แต่ถ้า อาร์ ที ก็อาจจะมีเสียงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ทำให้รบกวนมาก แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในห้องผู้โดยสารมากสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เขาเปลี่ยนมาแล้วนะยาง สองหกห้า ยางอยู่ที่ ห้าสิบ เป็นขอบ ยี่สิบ เป็นล้อแม็กวีเกิดว่าพี่ๆท่านไหนอยากได้รายการอื่น ก็สามารถเลือกได้นะ มีแม็กเลนโซเวกหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆ ก็สามารถเลือกได้เลย แอนจะมีแนวทางการแต่งแล้วก็ส่งให้ดูเลือกแบบมาได้เลยว่าอยากได้แบบนี้ บอกแอนได้เลยค่ะว่าจะแต่งแบบนี้ค่ะ ขอแค่มีงบมาให้แอน แอนก็พร้อมแต่งให้ตลอดเลยนะคะ ก็คันนี้พี่เขาเป็นสายลุยมากๆค่ะ ขับรถเร็ว เปลี่ยนเบรกมาแล้วเรียบร้อย ดิจานของเขาก็ สี่ร้อยสิบ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่ชอบว่าเอ้ยพี่ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว ก็สามารถที่จะไม่ต้องใส่เบรกก็ได้ เปลี่ยนแค่ล้อนะคะ เปลี่ยนยางแค่นี้ก็หล่อแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะเพิ่มมาอีกหนึ่งความปลอดภัยของเขาก็เป็นโช้คค่ะ โช้คของเขาเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยเป็นโช้คของ Profender แต่ว่าเขาไม่ได้โหลดนะคะ จะบอกนิดนึงว่าพี่เขาไม่ได้โหลดนะคะ พี่เขาอยากได้ความสูงเท่าเดิมของตัวรถเลยค่ะ เพราะว่าเขาอยากได้ขับแบบสะใจของเขาเลย เพราะถ้าเกิดโหลดแล้วเขาอาจจะต้องระวังนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ระวังมากเท่าไหร่ อันนี้เขาเปลี่ยนความ firm ของช่วงล่างมาแล้วเรียบร้อยว่าเขาใส่แค่โช้คนะคะ ปีกนกเขาก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปีกนกอิสระแยกซ้ายขวานะ จริงๆรถเดิมๆของเขาอะค่ะ จะเป็น double wishbone ปีกนกอิสระแยกซ้ายขวาเลย ก็เดี๋ยว ด้านถัดไปดีกว่าค่ะแอนจะให้ดูสัญลักษณ์ของเขานะคะรุ่นนี้ก็จะเป็น bi-turbo นี่เลย <laughs> สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เลยค่ะว่าเป็น bi-turbo นั่นเองแล้วก็รุ่นของเขานี่เลยอะคริลิกที่ติดอยู่ด้านล่างเนี่ยไทเทเนียมจริงๆรุ่นนี้ไทเทเนียมอะค่ะเขาจะเป็นแบบโครเมียมแต่ว่าไม่ได้เป็นสีดำนะคะจริงๆเขา wrap มาแล้วอันไหนที่เขา wrap แอนจะบอกนิดนึงก็หลังคาด้าน wrap นะคะแล้วก็ด้านข้างนี้ก็ wrap นี่กระจกก็ wrap ค่ะ <laughs> wrap มาแล้วเรียบร้อยนะส่วนด้านถัดไปเดี๋ยวแอนจะให้ดูตรงนี้ อ่าเป็น blind spot mode เป็นการแจ้งเตือนมุมอับสายตาพี่ๆท่านไหนที่รู้สึกว่าตัวเอง ขับรถอาจจะมีนิดนึงมืดวาดนะคะแล้วก็บางทีไม่ได้ save ความปลอดภัยของตัวเองบางทีก็ลืมบ้างบางทีเผลอมองเผลอแซงซ้ายแซงขวาโดยที่แบบเราไม่ได้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีตรงนี้ค่ะแจ้งเตือนเล็กๆมุมอับสายตามาให้นะคะในระยะนี้เลย ห้าสิบเมตรมีการแจ้งเตือนตรงนี้มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆท่านไหนก็จะได้ขับรู้สึกว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นส่วนตรงนี้ค่ะกล้องสามร้อยหกสิบองศาเป็นกล้องรอบคันอยู่แล้วถ้ารุ่นนี้รุ่นท็อปก็จะมีมาให้อยู่แล้วแล้วก็มีไฟส่องกระจกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ไฟอะค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ด้านล่างจะสาดส่องออกมา ถึงตรงนี้เลยก็จะทำให้เห็นวิสัยทัศน์ด้านล่างฟิล์มตัวนี้เราเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ สามารถเลือกได้นะคะแล้วก็คิ้วกันสาดแอนติดตั้งไปให้แล้วเรียบร้อยเวลาเราจอดรถตากแดดเนี่ยตรงนี้เขาสามารถสามารถที่จะแง้มกระจกไว้เพื่อที่จะระบายความร้อนภายในตัวรถของเขาได้ดีเลยแล้วก็ rack หลังคานะคะตัวนี้เขาก็ wrap แล้วเรียบร้อยนะคะเห็นไหมว่าเป็นสีดำเงาทั้งคันเลยแอนบอกตรงว่าคันนี้ถึงมาในตรีมสีดำเลยนะคะแล้วก็ตัวครอบนี่เลยเบ้ารองมือเบ้ารองมือตรงนี้เห็นไหมคะว่าเขาทำเป็นสีดำเงารู ดำเงาแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นดำเงาเกือบทั้งคันเลยส่วนด้านหลังนะคะด้านถัดมาตรงนี้ดีกว่าด้านหลังตัวล้อนะคะเนี่ยอันนี้แอนจะบอกนิดนึงว่าช่วงล่างของด้านหลังนะคะจะเป็นวัดลิงก์แอนเป็นคนเมารถนะคะเวลาถ้าสมมุติเดินทางไกลเนี่ยเราขับรถแบบเร็วหรือวืดวัดอย่างเงี้ยค่ะแอนจะเป็นคนเมารถมากๆพอนั่งด้านหลังคันนี้ค่ะไม่ค่อยรู้สึกเมารถแล้วก็รู้สึกว่านั่งสบายมากๆเวลาเดินทางไกลรู้สึกไม่ไม่ปวดเมื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาอะค่ะความรู้สึกเขาใกล้เคียงกับด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้ารู้สึกยังไงด้านหลังรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะด้านหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่เบรกนะคะเขาใส่เบรกไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะอันเล็กๆตรงนี้เป็นสีเขียวมะนาวนี้เด่นๆเลยค่ะเดี๋ยวด้านถัดมาแอนจะให้ดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ ด้านหลังของตัวตัวนี้เขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะซึ่งเวลาถ้าเรามีกุญแจอย่างเงี้ยค่ะเราถือของมาเยอะมากๆแล้วบางทีแบบว่า เออเราจะเปิดประตูยังไงแค่มีกุญแจกับตัวนะคะเราก็แค่เตะ kick sensor คือการเปิดอะค่ะของเขาอะแค่เตะ kick sensor เขาก็เปิดให้โดยอัตโนมัติเลยค่ะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะอยากจะเตะให้มันเปิดแบบนี้นะคะต้องเตะให้ตรงนะเตะแล้วถอยไม่ต้องค้างนะคะเตะแล้วถอยออกมาเลยนะคะเขาก็จะเปิดให้แบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราอยากจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะหรือจะเปิดจาก ตรงมืออัตโนมือนี่อะนี่ค่ะ ถ้าปิดแอนก็จะปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่การเปิดของเขาก็จะมีเปิดจากตรงนี้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ จะเปิดอีกหนึ่งทางนู่นเลย ด้านหน้าของตัวรถค่ะ เขาสามารถเปิดได้เลยนะคะ จากด้านหน้า ส่วนชุดแต่งนี้นะคะ เป็นชุดแต่งวายด้านหลังนี้ก็หล่อนะคะ แบบดุๆเลยค่ะเหลี่ยมๆแบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะได้ดุๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะปรึกษาได้เลยนะคะ เพราะว่าแอนก็มีแนวทางการแต่งนะคะ มีแนวทางการที่จะปรึกษาการแต่งของแต่งหรือว่าจะเป็นแนวทางการแต่งอื่นๆได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะเดี๋ยวแอนให้ดูนิดนึง ไฮไลท์นะคะ ตรงนี้เขาเป็นท่อของ เอช เค เอส นะคะ เป็นท่อคู่เสียงก็จะหล่อๆหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่เกรงใจนี่ก็จะสตาร์ทรถแล้วค่ะ อันนี้แต่ว่ารถของลูกค้าจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ลืมอีกให้ดูอีกหนึ่งที่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น ไฟท้ายนะคะ ถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคาดเอวก็ได้ค่ะ เป็นตัวคาดอักษรมีไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราเบรกหรือถอยอะค่ะ ตรงนี้จะติดนะคะ เป็นสีแดงหรือสีขาว ถ้าเกิดว่าเราเราเบรกอะค่ะ เราก็จะเป็นสีแดงแต่ถ้าเราถอยแล้วจะเป็นสีขาวนั่นเอง กล้องก็จะอยู่ตรงนี้เลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวด้านถัดไปดีกว่า แอนให้ดูภายในผู้โดยสาร จริงๆตอนที่สองมันของเยอะมากๆ เดี๋ยวให้ดูเลยก็ได้ค่ะ ตอนที่สองนะคะ คือของของเขาอะสามารถที่จะบรรจุได้ขนาดนี้เลย จริงๆบรรจุบรรจุได้เยอะกว่านี้ด้วยนะคะ สามารถเอาที่นอนนะคะสามฟุตมานอนได้เลยนะ นอนดูดาว เพราะว่าคันนี้มี moonroof นะคะ มี moonroof มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ moonroof นี่ยาวมาจนถึงตอนหลังเลยนะคะ สามารถนอนดูดาวไปนอนแคมปิ้งกับครอบครัวบรรดาแฟนๆนะคะ หรือกิ๊กกักก็ได้เราก็สามารถที่จะพาเขาไปนอนแคมปิ้งแบบนี้ได้เลยมีปลั๊กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จแบตให้นะคะถ้าเกิดว่าพี่อยากจะชาร์จแบตนะคะ ไปด้วยนอนดูไฟหรือว่าจะ upselling นะคะ มีฟงมีไฟมีไฟแบบ อ่าเพิ่มความโรแมนติกนิดนึงก็สามารถที่จะเสียบไฟตรงนี้นะคะ เสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวด้านถัดไปตรงนี้ อันนี้เป็น อันนี้คือภายในผู้โดยสารนะคะ ก็คือว่าเป็นเบาะหนังเห็นไหมคะว่าเขาคุมโทนหมดเลย สีดำ แม้กระทั่งภายในเลยไหมคะ อันนี้คือหน้าจอ moonroof เอ่ยนะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ ตัวกระจกปรับแสง ตัวนี้เราสามารถติดตั้งกล้องได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะหน้าจอกลาง สิบสอง นิ้วนะระบบสัมผัส แล้วก็ตรงนี้แอนให้ดูนิดนึงเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed เป็นเกียร์ใหม่ที่ อันเล็กๆ น่ารักปุ๊กปิ๊กหน่อยนะ สามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้เลย เวลาเขาขับอะค่ะ ตัวเนี้ยเขาไม่ได้แบบ หนึ่ง สอง สาม นะคะเขาหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หรืออย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ระบบของเขาจะมีแบบระบบถอยจอดให้เองโดยอัตโนมัติด้วย แล้วก็มีโหมด diff lock แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นโหมดขับสี่แอนให้ดูนิดนึง ตรงนี้ค่ะเห็นไหม ขับสี่ตรงนี้เราสามารถเลือกได้มีโหมดสองขับสองขับสี่ High ขับสี่ Low เราสามารถเลือกได้เลยนะคะเราหมุนได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ diff lock นะคะตัวนี้ระบบถอยจอดให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวกันลื่นตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะเบาะแอนจะบอกนิดนึงว่าเบาะนี้นั่งสบายมากๆนะคะสามารถที่ปรับได้แปดทิศทางนะคะก็นี่เลยด้านหลังนี่เอาไว้สำหรับที่ว่าเวลาเราเมื่อยๆอะค่ะเราจะได้ไม่ต้องแบบพุงยื่น <laughs> อันนี้ก็จะปรับได้หมดเลยนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้พวงมาลัยนี่ก็ปรับได้สี่ทิศทางนะคะจะปรับเข้าหาตัวให้เข้ากับสรีระของเราเองเลยก็ไม่มีอะไรมากค่ะส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะคะแต่ว่าแอนก็รีวิวไปหลายๆคลิปแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้จะมีการส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากขึ้นของลูกค้ามากก็อาจจะให้ดูประมาณนี้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจอยากจองฟอร์ดนะคะสามารถโทรหาน้องแอนได้เลยนะคะที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด หรือ แอด Line ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนไม่ไม่สะดวกมาสามารถจัดเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีการส่งมอบถึงหน้าบ้านเช่นกันนะปรึกษาแนวทางการแต่งหรือจะปรึกษาการออกรถก็สามารถทักมาได้เลยนะคะคุยกันก่อนก็อยากจะออกรถรุ่นไหนนะสามารถโทรหาน้องแอนได้เลยนะคะน้องแอนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของเกษตรนวมินทร์นะก็มียอดขายที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะยินดีให้บริการนะคะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะขอบคุณนะคะ